สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองโฟวินโฟวินโฟเอ้ยโฟโนนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Plants vs Zombies เหมือนเดิมนะครับ มาเล่นด่านที่สองของด่านโจรสลัดนะครับ ต้นนี้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูโฆษณาเพื่อเอา โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้องุ่นมาแล้วนะครับ เอาไปประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเล่นยาวๆเลยนะครับ น่าจะสักด่านที่10ไม่ก็เกินนะ ตอนนี้ก็เล่นแบบชิวๆไปเพราะมันเป็นด่านแรกๆนะมันไม่มีอะไรมากครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะจบด่านแล้วนะครับ ด้วยความโกงของไอ้เจ้า เอิมองุ่นกับบองชอยนะครับ มันก็เล่นง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ทานตะวันด้วย โอเคนะครับ ไปด่านต่อไปกันเลย ด่านนี้ก็มีซอมบี้ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ซื้อพืช เอ้ย ไม่ดิผมก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะ ผมได้ snow pea มานะครับ โอเคเราก็จะเอาไปเหมือนแต่ก่อนนั่นแหละ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จบด่าน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จบด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ เราได้มังกรมานะครับ มังกรพ่นไฟมา มัน damage น้อย น้อยแบบน้อยนิดนะครับ แต่มันยิงสามแถวนะครับ แต่ว่าเราก็ไปด่านสี่ต่อเลย เอิมด่านนี้ผมก็เอามาประมาณนี้นะครับพืช แล้วสาเหตุที่ผมไม่ใช้พืชแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมขี้เกียจดูโฆษณาสองเลยคือ มันไม่มีอะไรจะใช้ครับ ตอนแรกก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันชิลมากแบบชิลจัดๆนะครับ เพราะมันง่ายนะครับ ผมก็จะวางทานตะวันไปแบบ เยอะๆ โอ้ผมเพิ่งสังเกตว่ามีซอมบี้หัวถังด้วยนะครับ บ้องชอยสองตัวเอาซอมบี้หัวถังอยู่ครับ ผมเชื่อ โอเคนะครับ ตอนนี้หัวถังตายแล้วนะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ผมมีมันนี่เยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะชนะด่านแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้กล่องสมบัตินะคะ มันเป็นโหมด Endless นะครับ ซึ่งมันก็คือโหมดไม่ไร้จุดจบนั่นแหละ เดี๋ยวไว้ผมไปเล่นละกันโหมดไร้จุดจบเนี่ย โอเคนะครับ เอาโอเคนะครับ เล่นต่อด่านนี้ 5 ต่อเลยนะครับ ด่านนี้ผมก็ได้เอาตัวเป่าฟองน้ำมาด้วยนะครับ มันยิงได้ 8 ทิศทางนะครับ ผมก็จะเอาพืชไปประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ยน้ำแข็ง โอเค ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันโจมตีแบบนี้นะครับ แล้วมันสามารถเอาตัวอื่นมาวางบนหัวมันได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ถึงเวฟแรกแล้วนะ ผมยังไม่ไปไหนเลยครับ แล้วมันก็เป็นแผนตั้งรับที่ดีด้วยนะ อันนี้คืออัลติของมันนะครับ ตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ามันก็แรงอยู่นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็นกาชามาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ด่านนี้ก็มีซอมบี้ประมาณนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้แต่ว่าผมก็ไม่น่าจะได้เอาไปหรอกครับ เพราะว่าผมไม่อยากดูโฆษณา แต่ผมเอาตัวนี้ไปแทนนะครับ ตัวเนี้ยครับ ผมเอามาแทน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวฟ 1 แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบด่านนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวฟแล้วนะครับ ผมจะกดเร่งสปีดไปเลยแล้วกัน โอ้ no ข้างบนเสียแล้ว อัลติเร็วๆๆ อ้าว กดผิด โอ้ กดผิดเปลี่ยน เร็วๆ เปลี่ยน ปิ้ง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 โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ชนะแล้วนะครับ แล้วก็ได้หนามมาสุดไร้ประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ อ๋อ มันมีประโยชน์เพราะไอ้ตัวนี้นะครับ มันต้องใช้หนาม โอเคนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะ โอเคนะครับ ผมได้ทำการปิดเน็ตเรียบร้อยนะครับ เอาตัวอะไรไปอีกดีนะ ข้าวโพด ข้าวโพดไร้ประโยชน์ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จบด่านที่ 7 แล้วนะครับ เฮ้ย โอเค ทันนะครับ โอเค เราได้กล่องจดหมาย นี่มันคืออะไรเนี่ย การหาสมบัติ แล้วในนี่ก็ไม่ใช่ โอเค มันบอกว่าสมอง อย่าบอกนะว่าด่านนี้จะให้เราใช้พืชแบบ โอ้ จะให้เราใช้พืชเป็นสายพาน ใช่จริงด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยให้ซอมบี้กินสมองผม ด้วยความที่ผมสมองไหล โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือรอบที่ 2 นะครับ ซึ่งไม่น่าจะล่มสลายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กาชามาแล้วนะครับ ดูกันได้แล้วมั้ง โอเคนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมลืมอ่านนะครับ ตอนนี้เราได้ถั่วสปริงเด้งดึ๋งมาแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไร้ประโยชน์เหมือนเดิม โอเคนะครับ มาลุยกันต่อด่านที่ 10 ผมคิดว่าน่าจะอัดได้เกินด่านที่ 10 นะครับ เกมจะได้จบไวๆ ผมลืมบอกไปว่าด่านนี้มีสามธงนะครับ วางผิด ถ้าเสียงเบาๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้มีปืนใหญ่เข้ามานะครับ อึ๊บชะ อึ๊บชะ ซึ่งปืนใหญ่มันก็จัดการง่ายอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ผ่านด่านที่ 10 แล้วนะครับ พร้อมกับเงินอีกอื้อซ่าเลยนะครับ ทำไมมันไม่ตายสักที โอเค ตายแล้วนะครับ เราก็ได้ถุงเงินมาเช่นเดิมนะ เพราะฉะนั้นไปต่อด่าน 11 เลยนะครับ โอเคนะครับ ด่านที่ 11 ก็มีซอมบี้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นด่านปกตินั่นแหละครับ โอเคนะครับ จบด่านนี้แล้วนะครับ เราก็ได้ปืนใหญ่มานะครับ เหมือนผมจำได้ว่าต้องเล่นมินิเกมนะ รอแป๊บนึงนะครับนี่ไง ต้องเล่นมินิเกมจริงด้วยนะครับ 3,000 ชิวๆ สุดโอเคนะครับ เกิน 3,000 แล้วนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ ผมทำได้เกินแบบเกิน แบบเยอะมากๆแล้วนะครับ อุ๊บ เอ้ย อุ๊บ แล้วก็ ยิงว่าว โอเคนะครับ ชนะ ได้พลั่วทองคำมานะครับ ขุดแล้วได้แสงอาทิตย์คืน 75% นะอ๋อ25โอ้ unlock โหมด arena แล้วแต่ผมไม่มีสัญญาณ อ๋อ แป๊บนึงนะครับ โอ้ท่านผู้ชมดูเวลาที่อัดสิครับ อันนี้เป็นด่านอีเวนต์เสริมๆเฉยๆนะ ผมแค่เอามาเล่นเฉยๆ อุ้ยตัวใหม่นะครับ เป็นกระแสไฟฟ้านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผ่านหนึ่งด่านแล้วผมจะเล่นให้ดูสามด่านนะ โอเคตาที่สองชนะแล้วมันเหมือนเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตาสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะเล่นให้ดูแล้ว เพราะว่าเวลาตอนนี้มัน ท่านผู้ชมก็ดูเอาเอง อู้ท่านผู้ชมเราเจอตัวใหม่นะครับ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บบุ่ม อุ๊บตัวให้อันติดีมากนะครับ อู้ อุ๊บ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 กดมั่วๆแล้วกดมั่วๆแล้วกดมั่วๆแล้ว ตัวให้อันติมาอุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ เชอรี่บอมปุ่มเอาไม่โดนอะไรเลย โอเคนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะ เฮ้ย นี่ไง เราได้มาแล้ว เราได้ อุ้ย30เลย อึ๊บ อุ้ยได้ต้นมูแมลงนะครับ แล้วก็ต้นข้าวโพด มา30ก็ถือว่าดี ดีแหละมั้ง โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะไปนอนแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย